ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนา มาดอน สิเป็นจังใดนอป่านนี้ อ่อมน้องงัวพี่น้องมามาห่อนๆทุยๆได้มา สวัสดีครับทาทา channel ผมพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินอ่อมน้องงัวตลาดอีสานบ้านเฮามาขายพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเกือบโลพุ่นละอีก บ่กี่บาทก็โล <laughs> หลายเติบอยู่ นะพี่น้องแซ่บๆกันมื้อนี้กินอยู่ห้องนะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ทานน้ำอายชายเพิ่น วันจันทร์ก็เจอกันคือเก่าล่ะมาแซ่บๆกันพี่น้องมา อันนี้จะเป็นเจียวปลาแดก ก็ขึ้นบ่ได้เนาะ น้ำมันท่วม ข้าวเหนียวเป็นติ๊บ มาแซ่บเหมือนกันพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้องติดตามฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อใส่ลูกโดดพร้อม ลูกโดดพริกกะเหรี่ยง โอ้บักไข่สาก็มี ไอ้หยังก็ฮากกล้วยก็มีแต่บ่หลายเข้ากันไปมันเหลือสุดท้ายแล้วพี่น้องเหลืออิหยังก็เขาเอิ้น เหลือตอนสุดท้ายแล้ว บักพริกลูกโดดมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมา กินจ้ะ โอ้ยพวงนี้ ผักก็มีซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยฝนตก มาจวด สดน้ำ หอม แซ่บเสยพี่น้องมามามากินข้าวนำกันข้าวเช้าเด้ประมาณ 8-9 โมงนี่แหละตอนนี้ ใส่กับน้องงัวลูกโดดใส่มันจังเด้อ เอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หอมไอ้ใบผักอีเลิศ หอมหุยๆนี่แหละรสชาติของอ่อมน้องงัวพี่น้องมา นี่มันสิเป็นอันนี้ไหมพี่น้อง ที่เป็นไอ้ น้องงัวไอ้ที่นี่ที่ไข่สามันจับอยู่ข้างนอกสิไหมนี่แหละมันจะเป็นอันนี้มาหลายมากกว่าไข่สา แก้วถ้วยเก่า กับนี่3 เดือนละ กากหิน หากกล้วย ปึดๆเลย โอ้ ไงผมมาเหยียบขวดเหยียบยังอยู่เนี่ยเนาะ หามเลย ได้ครับ โอ้ยเฮ็ดแจ่วขมแจ่วปลาแดกก็บ่เฮ็ด นี่ไข่สาพี่น้อง ไข่สาดูหมึกนี่ มันจะเป็นปลาแดกตอนนี้พี่น้องปลาแดกปลานิ่น มันจะหั่นมาเป็นท่อน พอดีจริง โอ้เขาอีเลือด เพชรเข้ากันกับลูกโดดนี่เดียว <laughs> มาพี่น้องมา ตั้งเท่านี้พอดี โดดหน่อยเดียว เนื้อสัตว์เลยพี่น้องเอ้ย ผักเลยมันก็มีออกรสชาติเผ็ดอยู่แล้ว ห่างบักใหญ่เลย บ่กล้า หน่วยใหญ่โพด พริกไหมตะย่านแห้ง พี่น้องไข่สาอำลำ สดจากน้ำ มาพี่น้องมา กรอบกรอบ เด็กสีกปลาแดกตอนนี้ ยา อย่าว่าหินเถอะเว้ย แขวพังคางยำบ่ได้อีกเด้ เซาเฮ็ดคลิปแล้วเด้ โอ้ พี่น้องเอาหน่วยอ่อนๆนี่แหละ หน่วยอ่อนๆก็บ่ธรรมดาเด้ ใส่กับไข่สา ลูกโดดจวดเด้อ นกหัวจุก นะ ถ้ามันฮ้อนๆกว่านี้ ก็ดีทั้งไห้ทั้งกินเนาะทั้งเผ็ดทั้ง <laughs> เบิ้ลพร้อมพี่น้อง โอ้ ได้นกเบิ้ลพี่น้อง ผมจะเรียกนกหัวจุก เรื่องแบบถือกฎหมายนะพี่น้อง นี่ใบพร้อม ได้นกเบิ้ลเลยห้อง ลูกมันแก้มแดง จะเบิ้ลบ่ หวังค่ะ อิ่มเลยพี่น้องกินได้ซ้ำนี่แหละผมอันอ้ายแล้วคนนั้นเรากินโอ้ สุดยอดเลยเรากินเก่ง กินเป็นตาแซ่บพร้อม ก็ที่ให้เราลงคลิปน้ำเรื่อยๆแหละพี่น้อง จับแก้ววะ กึดกึด สุดยอดคือใบอ่อน คือยายหลันบ้านนะครับ <laughs> เอาพี่น้อง ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม